อ่ะ
หนึ่งสอง
ทำทำวิดีโอครับโปรโมทร้าน
หนึ่งสองแชะหนึ่งสองแชะ
กว่ามือหนึ่งจ้ะ
ถ้า Realme ตัวนี้ C ห้าสามสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
โอ้ถูก
เป็นตัวแรมหกรอมร้อยยี่สิบแปด
ล้อมใช่ดู
ความจำร้อยยี่สิบแปด
อันนี้ก็ไลฟ์สดดีนะก็คืนชัด แล้วซัมซุงแรรุ่นไหนนะที่พี่บอก
A สิบห้า
ตัวนี้ดีนะคุณตามอันนี้ไหม A15 เหรอครับผม ตัวนี้รอมหกใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ค่ะ
รอมหก แรมร้อยยี่แปด
ตัวนี้แรมหกรอมร้อยยี่
แล้วตัวตัว
แรมหกรอมร้อยยี่แปด
vivo เท่าไหร่ครับ vivo
ถ้าตัวนี้แปดพัน
ตอนนั้นแปดตอนนั้นแปดพัน
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตัวนี้จะเป็นแรมแปด
เรียวมี
อืม
ความจำเท่ากัน
เอาไหม คุณตามสี่พันหก
แล้วยัง
เท่าไหร่นะสี่พันหกเหรอ
ใช่ค่ะสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อย่างตัว
ประกันศูนย์หนึ่งปีค่ะ
อย่างตัว Y สิบเจ็ดนะฮะ
ถ้าตัวนี้จะได้เป็นแรมสี่นะคะ ความจำหกสิบสี่
โอ้น้อย
ใช่ ตัวนี้ก็สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกัน
แบบห้าพันเก้ามีไหม
พันเก้าที่ดูเป็นความจำเท่าไหร่
ความ
เอาเอาเอาสี่พันหกไลฟ์สดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถูกนะเนี่ยปกติมันสี่พันเก้า
ขออนุญาตนะคะ
ขายถูกมากเลยเออเอาไปเยอะแล้วเอาเป็น เอาเป็น power bank ไหมตรงไหนวะ หลับไปแล้วมั้งสวัสดีครับตุ้มตาม มีราคาห้าพันเก้าไหม เพราะว่ามันมีงบห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วเรโนแปดทีนะฮะ
แต่ตัวเนี้ยตัวนี้ให้พนักงานเลือก
oppo แปดทีเท่าไหร่
ตัวนี้มันจะมีมือสองด้วยนะ
เหรอ
ใช่มือสองจะอยู่ประมาณเก้า
ใช่ค่ะจะเป็นมือสอง
เหรอ
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ก็มือสอง ของเก้าพันเนี่ยโป๊แปด
อืมแล้วถ้ามีงบอยู่ห้าห้าพันเก้าเลยได้ตัวไหนถ้ามือสอง
คุณตามหลับแล้วเหรอเออ
อืม
เอามือหนึ่งที่มือสองไม่เอา
เหรอแต่มันได้สเปคเยอะนะหนู
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะได้แรม8ความจำ128 ค่ะ
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวไหนฮะนะ
ตัวนี้จะเป็น oppo ค่ะ
ตัวนี้ห้าพัน
เออแล้วแต่มันนะ
5,990 บาทค่ะ
oppo รุ่นไหนแรมแปด
เวเก้าห้าโอ้มันรุ่นเก่ามันเก่าเกิน
เออ เอาเกิน ต้องถามนี่มืออาชีพ
อืม
ครับ เอออยู่ไหมเองเองเอายังไง เดี๋ยวให้มานาเรื่องมานาแต่มันมือสองเฉยเลย
ตัวนี้จะเป็นตัว Samsung A52 ค่ะ ตัว 5G ค่ะ
ตัวตัวมันใหม่วะ
นี่ก็เก่าเกิน
มีเก้าจะเอาสเปคสูงๆไง
สิบเก้า
เอาไงดีเนาะกินยาแล้ว <laughs> กินยาแล้วเองอย่าเพิ่งนอนกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
ฮะ
มันมี C สามอ่ะสี่พันหก
เอาไปไหน
เพราะแบงค์มีขายใช่ไหม
มีค่ะ
สี่พันหก C สามมือหนึ่งแต่มานาเขาจะดูสเปคแต่ตัวนี้ก็สูงแล้วลองหก
แจกไปแล้ว
เอายังไง เป็นสิบหรอ ทีพีมาแล้วโทรศัพท์ยังไม่ได้ แล้ว แต่พี่มานาเลยครับ เออแต่พี่มานาเขามืออาชีพ มานาเอามือสองห้าพันเก้า
ฮะ
สเปคแรงๆยังไง
มัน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 เก่าเกิน
เก่าเกินไม่มีไม่มีสเปคใหม่
เออมันมี
งั้นเอา power bank ไหมเนี่ย
แค่เรื่องนี้เป็นเจ็ดสี่สาม
ที่ตัวเนี้ยโอเคนะ เรียวมีมันถ่ายคืนชัดด้วย
แปดพันเก้าร้อยเก้า
เขาจะไว้ส่องกลางคืนไง
เจ็ดเจ็ดพันเก้าร้อย
เรียวมีสี่สี่สามเนี่ย
สี่ห้าสามค่ะ
อันนี้สเปคเท่าไหร่นะ
หก
แรมหกความจำร้อยยี่สิบแปดค่ะ
เออ
สี่ห้า
สี่พันหกแล้วมันเหลือตังค์อีกซื้อ
อืม
power bank ได้อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เหลือสองสามร้อยแล้วก็แบ่งกันคนละร้อย
อ๋อ
นี่แล้วแต่พี่มานาเลยครับ โอเคน่ารักมากเฮ้ยมันน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวมัน
เออ
เดี๋ยวมันจะได้อีกนะเนี่ย
แล้วแต่เฮียดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เฮียดีนะ
ไม่มันก็แล้วแต่พี่ ผมจ่ายตังค์แต่พี่เป็นคนเลือกสเปค
อ๋อนะฮะ
แต่เดี๋ยวผมถามพี่รุ่นเนี้ยโอเคไหม
ลดได้เท่าไหร่
ได้ราคานี้เลยจ้า ราคามือหนึ่งแต่หนูก็แถมของให้
อ่า ราคามา
แถมอะไรบ้างครับ ติดจอให้ได้ไหมจอกันแตก
ตอนนี้หนูจะแถม
กระจกอะ
ตัวนี้ฟิล์มหนูมีส่วนลดให้พี่
อ่า
ฟิล์มฟิล์มกี่บาท
เป็นของโฟกัส
แล้ว
ถ้าฟิล์มปกติมันสองร้อยห้าสิบ
ถ้าเป็น เรียวมีสิบเอ็ด
แต่ว่าลดให้เหลือสองร้อยเป็นของโฟกัสค่ะพี่
อ๋อ
อ๋อ ก็เป็นสี่หก
ตัวไหนคะ
อันนี้อันนี้หกพันเก้าใช่ไหมเรามีงบห้าพันเก้า
ตัวตัวเรียวมีสิบเอ็ด
งบไม่พอ เอาตัวนี้แหละเรียวมีเนี่ยมันมันไลฟ์สดชัดติดฟิล์มอีกสองร้อยได้ไปเท่าไหร่
หกพันเก้า
ผมไม่รู้แต่ว่าเคสเคิร์ดอ่ะ
ทั้งหมด
มันมีหัวให้ไหมเนี่ย
เคสน่าจะมีอยู่ในกล่องค่ะพี่
เคสน่าจะมีอยู่ในกล่องให้แล้วค่ะ
แล้วหัวล่ะ หัวชาร์จมีเนาะ
ตัวนี้น่าจะมีแถมให้ค่ะ
มีแถมให้หมดเลย
เพราะว่าตอนนี้ที่ไม่มีหัวชาร์จก็จะมีซัมซุงกับ iPhone ค่ะ
เอางี้มาอ่าคุณตามเดี๋ยวเฮียซื้อรุ่นนี้ให้ แล้วส่วนต่างเฮียเอาเงินสดไปให้ คุณตามเอาไปบริหารเอง โอเคนะ เพราะตัวเนี้ย work สุดเฮียดูแล้ว เพราะมือมือสองอ่ะพี่มนาเขาจะเอามือสองให้เราถ่ายแต่ว่ามันแค่ไลฟ์สดไง มันไม่ได้ตัดต่อคลิปแล้วคราวเนี้ยขอบคุณมากนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวเฮียเอาส่วนต่างเป็นเงินสดเธอเอาไปใช้บริหารเอาเองแต่ซื้อโทรศัพท์
แล้วถ้าเป็นเรโนเจ็ดอีกเท่าไหร่นะ
ตัวไหน
ให้ตามสเปค
ตัวเนี้ย
มาดาเขาจะดูสเปคสูงๆให้ไงแต่มันเป็นมือสองแต่ว่ามันใหม่เลยแหละ
โอ้ยถ้าตัวนี้เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อยังสูงอยู่เนาะ
คน YouTube จะรู้กัน
เออเจ็ด
แต่ตัวนี้เป็น
ไม่เอาแล้วพี่มานาตัดสินใจแล้ว
แรมสิบสองเลยนะพี่ ความจำสองร้อยห้าสิบหก
เออ เรามีเรามีงบอยู่ห้าพันเก้า
จ้ะ
มันเกินงบเหรอ
มันเกินงบ
ไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้แหละ เป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ ตัวนี้
สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่วนต่าง
ถ้าติดฟิล์มนะคะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดติดฟิล์มอะค่ะ
ติดสิ
โอเคค่ะ
แล้วไม่แถมอย่างอื่นเหรอ ส่วนลดแค่ฟิล์มมาเหรอ
แล้วก็ฟิล์มดูกระบอกกระบอกน้ำ
กระบอกน้ำแล้วหนูแถมเป็นกระบอกน้ำให้
กระบอกน้ำเอามาทำไมคะ เต็มบ้านแล้วค่ะ
ไม่มีของแถมเลย
เอาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ไม่ได้เหรอ หูฟังมีไหมหูฟัง แถมหูฟังได้ไหมมีสายก็ได้ หูฟังได้ไหมจ๊ะ
แกมไปเอา
เดี๋ยวเอารุ่นนี้นะ แล้วเดี๋ยวเฮียบวกส่วนต่างให้เครื่องนี้ไลฟ์สดดีมือหนึ่งใหม่
นี่ฮะก็เอา โอเค
เยี่ยม
โอเค ตามที่เฮีย
รถใครสวยจัง
เจ ตัดสินใจ
ไม่งบมันน้อยไงงบมันเอาเราเอาไลฟ์สดไม่ต้องเอาอะไรมากมายเอามี
ออกไปไลฟ์สดใช่ไหม
เอาไลฟ์สดอย่างเดียวเครื่องนี้
โอเค
ไลฟ์สดอย่างเดียวทำสบาย
เออไลฟ์สดได้ทีเนี้ย
ใช้ใช้เครื่องใหม่ เครื่องไม่ร้อน
อืม
แล้วเหลือส่วนต่างพันกว่าบาทเอาไปให้น้องมันให้ให้มันไปซื้อเอง power bank อะ
เออได้
แล้วแต่มันเพราะมันมี power bank อยู่พี่ธนบดีเขาเอามาให้อยู่อันใหญ่ๆ
ใช่
ตามนี้นะได้เงินส่วนต่างอีกพันกว่าบาท สาธุ
อันนี้เป็น 5G เป็น 4G
ตัวนี้น่าจะเป็น 4G อยู่ค่ะ
4G อยู่เนาะ
ดีก็ชัดใช้ Wi-Fi เป็นไรหรอก ได้ไหมหูฟังอยากได้หูฟัง ถ้าไม่ได้หูฟังไม่ซื้อกลับบ้านกุญแจรถ
พี่
พี่มาถ่ายคอนเทนต์เฉยๆกลับแล้ว
เดี๋ยว
ไป งั้นเราก็ไป
เออ
เดี๋ยวเพิ่งไป
เดี๋ยวซี่อยู่
ฮะ
หรือว่าจำได้ไหม
พี่เป็นคนจิตใจรวนไอ้นี่เลยนะ เป็นคนสอนซิม
แต่เท่าที่ผมลอง test ดูก็คือปกติ
จะเอาหูฟังมาติดดาวพี่ไม่เอาพี่มีเยอะแล้ว
ไปงั้นเราไป
ฮะ
ไป
เดี๋ยวสิ นี่ก็ตกลง
ไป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 
พี่ก็
เอาไม่ได้หูฟังไม่ใช่เหรอก็ไปดิไป
ได้เขาน้องเขาให้ น้องเขาไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้
เอาเหรอ
น้องต้องถามเจ้าของ ที่นี่
ขอ
เนี่ยรุ่นนี้สวย
ชื่อที่จะตั้งเป็นรหัสเอ้ยชื่อที่จะตั้ง
สีเหลืองก็สวย คุณตาม
อ่าภาษาอังกฤษได้ภาษาไทย
สีเหลืองก็สวย
เครื่องเครื่องมันไม่ได้สีเหลืองพี่
อ๋อเหรออ๋อเสื้อพี่พูดถึงเสื้อ
เสื้อเสื้อ
จ้าเสื้อแปะหมุกแปกสีหา
อะมาซื้อโทรศัพท์ให้ตุ้มตามนะฮะ
พี่ไม่ได้พูดถึงโทรศัพท์ผมตัดคลิปก่อนนะเออไปตัดคลิปไปพี่พูดถึงคนใส่เสื้อไม่ใช่พูดถึงเคสโทรศัพท์ดูแล้วจะไม่ได้
เรามาซื้อที่บึงสามพัน
จะไม่ได้จะไม่ได้หูฟังก็เพราะไอ้มุกใส่เสื้อนี่เลย
มันต้องส่ง OTP ด้วย ใช่
เดี๋ยวบอกแล้วเฮียเลือกร้านดีไหมคุณตาม คุณตามอยากมาซื้อเองอะ
นี้นี้
ได้ไหม
นี้
โอ้น่ารักที่สุดเลย
ได้ค่ะ
อะทั้งหมดเท่าไหร่ครับคุณตามไหมครับชีวิตพี่ขาดหูฟังไม่ได้ชีวิตน้องเขาก็ขาดหูฟังไม่ได้สแกน
ก็เป็น
ได้เลย
ค่าเครื่อง 4,699 นะคะบวกอีก
จ้า
200 เป็น 4,899
โอ้สี่หนึ่งสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้าโอนบัญชีไหนคะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
สี่พันแปดลบหกพันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันแปด
อันนี้ให้หนูทำอะไรให้นะคะ
เออให้มึงพันเดียวพอเสร็จเลยนะคะ
Gmail มีไหม พี่
ไม่มีเดี๋ยวไปทำเอง
ทำเองเนาะ
จ้ะมันเก่งอยู่แล้วคนนี้ เอาแค่ของแถมก็พอ แค่ของแถมก็เบอร์บัญชีแล้วก็อะไรไลน์ ตูมตามเองไม่ได้ตัดคลิปหรอกข้ารู้ เองดูอยู่ เองอย่าฟอร์ม เองไม่ได้ตัดคลิปหรอกเองดูอยู่ เองอย่าฟอร์ม เห็นคนสวยไม่ได้ รู้สึกรักชาติขึ้นมาทันทีเลยมาร้านเนี้ยพี่มานาน
อืม
รู้สึกรักในหลวงอะใส่เสื้อสีเหลืองนั่งไปใกล้ๆน้องหน่อย เอาเลขบัญชีมาพี่จะโอนตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวส่งให้น้องอีกคนนึงส่งให้
อ๋อ มี iPhone ใช่ไหมคะโอ้มี iPhone มือสองเพียบเลยอะ
มีจ้ะ
เลยซื้อ iPhone มือสองไว้ผ่อนได้ไหมเนี่ย
ตัวนี้วางดาว 55%ค่ะ
แล้วก็ผ่อนได้เลย
รับเครื่องได้เลยจ้ะ
โอ้เยี่ยมเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวใช่ไหม
อันนี้หนูจะเช็คเป็น Facebook ค่ะ
อ๋อเช็คเฟซบุ๊ก
ใช่
อ๋อเออดีเว้ย
ว่าถ้าพี่มีเพื่อนถึง 1,000 คนนะคะ
อ๋อเออ
แล้วก็อัปเดตตลอดก็จะผ่าน
อ๋อ มีเพื่อนเยอะเลย
เครื่องไปเลยนะคะ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
จากปิดเครื่องนี้ถ่ายไว้ก่อน
หกแปดเก้า
หกแปดเก้าจ้ะ
เดี๋ยวจะไปนอก
เก้าสองสามหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพี่จะมาซื้อเอง ถ่ายรูปผมได้ไหมเอ้า
เดี๋ยวมีรหัสส่งไปที่เบอร์นะคะ คุณแม่บอกหนูก็ได้ค่ะ
นะ เอายิ้มให้กล้องพี่หน่อยเอาค่อนข้างหน่อยคนดูแล้วสามพันกว่า
ถ่ายรูปเหรอคะอันนี้
ค่ะ
หนึ่งสอง
ทำทำวิดีโอค่ะโปรโมท
สี่สอง
หนึ่งสอง
ร้านค่ะ
เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองค่ะ
แชะ หนึ่งสอง แชะโอเค
แค่ขอบคุณครับ อันนี้ไลฟ์สดโปรโมทร้านดูสามพันกว่าแล้ว นะครับถ่ายกับคนนี้ด้วย ผมชอบถ่ายถ่ายคนสวยๆ
ฮะ อ่ะ
ถ่ายไม่หน่อยใช้จอ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองแชะ
ไม่อยากกลับเลยอะอยากอยากอยู่บ้านนานๆอะ
หนึ่งสองแชะ ฮะ
เป็นคนที่นี่แต่ว่าอยู่กรุงเทพแต่เดี๋ยวจะย้ายบ้านมาอยู่นี่แหละจะเลิกทำจะลาออกจากงานแล้วมาอยู่บ้าน
เหรอ
รู้สึกรักบ้านเกิดขึ้นมาเลย
เหรอ
ตั้งแต่มาซื้อมือถือเครื่องเนี้ย
อ๋อ
รู้จักไหมสำนึกรักบ้านเกิดอะและรู้สึกรักสถาบันขึ้นมาทันทีเลยชอบสีเหลืองขอบคุณครับพี่เซเว่นนะครับความขำ
ขอบคุณนะคะ
เป็นคอนเทนต์นะเป็นคอนเทนต์นะ
ค่ะ
ไอคนนี้คอนเทนต์แต่พี่เอาจริง ได้แล้วนะติดตามผมจะมาซื้อ iPhone
นะเฮียเดย์เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
เออเอาโอ้จอใหญ่นะ
สวยงาม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องใช่ครับ
โอ้เฮียเดย์มีวิสัยทัศน์มากครับ ได้จอใหญ่เลย
จอใหญ่ได้จอใหญ่
เออ
เร็วมี เฮ้ยเพลง
เดี๋ยว เออเออ
เพลงเพลง
เอา
ปิดเสียงปิดเสียง